มะเหมี่ยวเห็นมะขามเดินมาดูสวยงามมีออร่าจึงตกใจ
Wow.
อ้าว สวัสดีมะเหมี่ยวกับมะขาม มะขามไปทำอะไรมาเนี่ย ดูดีมากๆเลย
ปิดเทอมที่ผ่านมาเรามีเวลาว่างเราเลยดูแลตัวเองน่ะ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับบ้าน แต่ พายก็นึกได้ว่ามะเหมี่ยวอยากที่จะสวยเหมือนมะขาม พายจึงสะกิดมะเหมี่ยวแล้วพูดว่าอยากรู้ไหมมะขามใช้อะไร หลังจากนั้นพายก็ได้เล่าให้มะเหมี่ยวฟัง
แชมพูตัวนี้มีชื่อว่า Head turner Body and Hair มีอักษรเบลอยู่ด้านหลัง ขจัดความมัน สิ่งสกปรก ผมสะอาด นุ่มลื่น หอมละมุน ปกป้องผิวบอบบาง ราคาเพียง สองร้อยสี่สิบห้า บาท เท่านั้น ถ้าสนใจก็ซื้อเลย สีม่วงคือผู้ชาย สีชมพูคือผู้หญิง
หลังจากนั้นมะเหมี่ยวก็ขอบคุณพายแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน มะเหมี่ยวได้ลองใช้ยาสระผมแล้วรู้สึกชอบมากๆ มะเหมี่ยวลองเปลี่ยนลุคและสวยขึ้น หลังจากนั้นมะเหมี่ยวก็มีแต่เพื่อนรุมล้อมเพราะว่ามะเหมี่ยวสวยและผิวพรรณดี